ฮัลโหลครับผม วันนี้ อยู่กันกับ Xin JeaR ครับ Battlefield สี่ Beta นะครับ นี่ครับ ลุยเลยครับ มีด่านเดียวครับ Beta นี้ กลางเมืองครับ สงครามกลางเมืองครับ ไล่ยึด ธงกันนะครับ แพ้ชนะก็อยู่ที่แต้มเนี่ยครับผม ผมเล่นตอนนี้เป็น support ครับ แจกกระสุนอย่างเดียวครับผม เอาไปครับเอาไป กระสุนฟรีไม่มีชาร์จ ส่องหาครับ แม่งอยู่ไหนวะครับ ยิงอะไรกันวะฮะ ไม่เห็นสักคนเลยเนี่ย เอ ping ผมค่อนข้างเยอะนะ ประมาณสองร้อยนะครับ อ่า เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ ไม่ตายว่ะ เรียบร้อยครับ หนีระเบิดครับ แม่งเม็ดเดียวนอนครับ โอ้กระสุนเหลือสิบห้านัดครับ ใส่ไปก่อนครับ โอ้ย ตัว เอ็ม เค ห้า แพ่งกระบาลอีกแล้ว จะมีสี่หน่วยนะครับสำหรับ Battlefield จะมี Assault อันนี้ออกแนวพยาบาลครับฮิวเพื่อน Engineer จะเป็นหน่วยต่อต้านรถถัง แล้วก็มี Repair Tool ครับ เอาไว้ซ่อมพวกยานพาหนะ Support จะออกแนวเติมกระสุนให้เพื่อนนะครับ ก็ Recon อันนี้จะเป็น sniper ครับ แล้วก็มี ซี โฟร์ ครับ ใช้สำหรับวางดักทางต่างๆ ครับผมจะเล่นอะไรดี เอาเป็น Support แล้วกันนะ แจกกระสุนเขา เนี่ยหน้าจอตอนตายครับ อันนี้ก็คือเพื่อนใน squad นะครับ กดแล้วเราจะเห็นได้ว่าแม่งทำอะไรอยู่ครับ ตายหาหรือยัง ตายหมดแล้วครับ ครับ นี่ครับ เกิดไกลเพื่อนเลยครับ โอ้ยิงไม่ตายครับ ปิงมันค่อนข้างเยอะครับ เวลายิงแบบนี้มัน ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ สุนมันจะ อ้าว ตายเว้ย โอ้ยอุ้ย ไหนวะ โอ้โห โดนส่องตูดครับ โดนหลอยหลังนะ ดีไม่เอามีดสับหลังเรานะครับ นี่ครับ ไฮโซมาก เห็นเพื่อนเล่นด้วยนะ แม่เจ๋งจริง เกิดมาช่วยเขากันครับ มาช่วยมึงแล้ว ใส่มันครับ มีระเบิดครับ ปาแม่งครับ โอ้โห โดนหลอยตูดอีกแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ตัวนี้นะ มันแพ่งกระบาลอีกแล้วอะ ปิงเจอเล่นไปเกิดไปเกิดกับเพื่อนครับ โอ้ นะครับ ยึดธงก็ได้แต้มครับเกมนี้ ไม่ ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปไล่ยิงเขาอย่างเดียวนะครับ ช่วยเขายิงแบบ ไล่ศัตรูก็ได้สกอร์เหมือนกันครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ ใส่แม่งครับ อ่า ไม่ได้ว่ะ เพื่อนแม่งบังครับ อุ้ย ไม่เห็นครับ เวลาโดนยิงมันจะเบอร์เบอร์ไงครับ เป็นอะไรที่ เหี้ยมากครับ มองไม่ค่อยเห็น โอ้ตายอีกแล้วครับ <laughs> ที่อยู่ที่โดยแล้วเนี่ย ผมไปเป็นพยาบาลไปครับ มีปืนบอมให้เราเล่น แต่พยาบาลตอนนี้ยังไม่มีของชุบชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเล่นถึงเวลเท่าไหร่อะไรยังไงถึงได้เหมือนกันนะ มาได้ครับ เจอบอมผมไปครับ มีบอมค่อนข้าง work ครับหน่วยพยาบาลใหม่ แต่ว่าได้ชุบชีวิตช้าไปนี้ คิดว่าถ้าได้ชุบชีวิตมาน่าจะต้องเอาบอมออกครับ น่าจะแทนกันไปนะครับ นี่มันจะดูโกงเกินไปหน่อย ผมเห็นแล้วครับหนีมาก่อน ตามเพื่อนครับ อยู่ทีมเดียวกันต้อง support กันนะครับผม medic เฮ้ย ข้างหลังครับ โอ้ย ไอ้เพื่อนที่วิ่งมาสุดท้ายมันไม่เห็นครับ ไม่ได้ยิงให้เรานะ โอ้ โอ้โห เกือบนอนนะครับ ผมมีพยาบาลนะคุณ คุณไม่เอาวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเออ ยิงทะลุกระจกใส่กู โอ้ย งงแล้วครับ ไปก่อนครับ โอ้โห เดินมาก็เจอครับ ทีมนู้นมันล่อดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวาเลยครับผม อ้าว เกิดมากูก็เจอสงครามอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ไหวครับ แล้วมันแบบว่าตายไม่ ไม่นี่นะครับ ไม่นับเวลาครับ แม่งเล่นโคตรยากครับผม ไม่รู้สึกโยนยาไม่ได้สกอร์ครับ ผม ผมแปลกใจเหมือนกันนะ ไอ้นี่เรียกมันลดไม่ได้สกอร์ว่ะ มองไม่เห็นครับ ตายแล้ว เกมนี้ค่อนข้างแบบบู๊ไม่ได้นะครับ ค่อนข้างต้องเล่นถนอมเนื้อถนอมตัวพอสมควร เพื่อนมัน มันมายึดครับ โอ้ย เนี่ยครับ ปิงเยอะมันสู้ยากครับ มัน ยิงแล้วมันค่อนข้างแลกแล้วแพ้ครับ กระตุกครับ กระตุก โอ้ย เอฟ พี เอส ตก โอ้ย เหลือห้า อะไรวะเนี่ย อยู่ดี เอฟ พี เอส เป็นตกครับ โอ้โห อยู่ดี เอฟ พี เอส ตก เอ้า ตายครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่า เอ พี เอส มันตกครับ ผมว่าผมปรับโลดีกว่านะ เพื่อความลื่นไหลในการเล่น คู่ครับ ครับ ปรับโลแม่งครับ อ๋อ เดี๋ยวมาเจอตอนนะครับ แหม โอเคครับ เอ พี เอส เริ่มกลับมาผิวไหวดั่งสายลมอีกครั้ง มันอัด อัดวิดีโอไปด้วยครับ มันก็ค่อนข้างจะ ดึง เอ พี เอส เราพอสมควร มันไม่เอายากูครับ ค่อยเอายาเลยครับ แหม่บูเองกับมึงเลือดอมตะ เสร็จครับตัวนี้ครับ ยืนนิ่ง โอ้ย ข้างหลังว่ะ นั่นไงครับ โอ้ย รู้สึกว่าทีมผมน่าจะแพ้อีกแล้วนะ มันตายเยอะกว่าข้าครับ โอ้ สกอร์ไม่สวยเลยนะ ไม่เหมือนตาเมื่อกี้ มีช่วงหนึ่ง เอ พี เอส ตกไปครับ เล่น เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แล้วเพื่อนไม่ค่อยมายึดด้วยนะครับเนี่ย การยึดฐานนี่สำคัญมากครับ ตัดแต้มมาได้คะแนนด้วย ไปยึดก่อนครับ เอาแต้มร้อยสองร้อยครับ ไม่โดน ยังไงดีครับ ผมเห็นมันวิ่งไปในนี้นะ แวบๆ เอ๊ะ โอ้ย ใครระเบิด ไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือแปดครับ ไอ้สัตว์ ไม่คุณทุนหัว ระเบิดมาได้ หินพับครับ โคตรเจ็บเลยอะ เนี่ยครับ เข้า ซี โฟ ระเบิดเข้ามาครับ เป็นการตัดทางครับ ไม่ต้องวิ่งอ้อม แต่ว่ากูซุ่มอยู่ครับ อีดอก เกือบตายครับ โอ้เชียด โอ้ ตุดกูโน ไหนวะ โอ้แบบเบลอร์มากครับ มองควยอะไรไม่เห็นครับ สถานการณ์อย่างนี้ไม่ควรแลกครับ เราไม่เห็น โอ้ชนะครับ โอ้นี่ครับ ความมันของ Battlefield สี่ก็ประมาณนี้นะครับผม แดกสเปคเหี้ยๆครับ ซื้อคอมวันนี้ก็ตกรุ่นวันนี้ครับผม สำหรับ Battlefield สี่ ต้องรอการ์ดจอตัวใหม่ของ เอ เอ็ม ดี ครับ เห็นเขาขี้โม้ว่า เจ๋งมากครับ สำหรับเล่น Battlefield สี่ โดยเฉพาะครับ สร้างมาเพื่อการนี้ แต่ว่าก็เห็นว่า NVIDIA อะ เอ เอ็ม ดี ก็ เริ่มออก driver ใหม่มานะครับ เพื่อจะทำให้เราเล่น Battlefield สี่ ได้ลื่นไหลขึ้นครับ โอ้ตอนนี้ ping ผมลงมาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่โอเคครับ ไปวัดไปวาได้ครับ ไม่ควรเกินนี้ครับ ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปสำหรับเซิร์ฟที่เราเล่นนะ ถ้าขึ้นไปดีดสองร้อยปุ๊บนี่ลำบากครับ เล่นค่อนข้างยาก ผมนี่อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ยผมก็ไม่ดูเหมือนกันนะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะก็ ซื้อได้ครับ ตอนนี้ตัวธรรมดาประมาณ พันสามร้อย นะครับ ถ้าตัว Digital Deluxe ก็ พันหกร้อย ครับ ถ้าซื้อพรีเมียมเพิ่มก็ประมาณ พันห้าร้อย ครับ แพงครับพรีเมียมผมว่า ใจเย็นๆครับ อาจจะมีลดราคานะ เล่นตัวธรรมดาไปก่อน ไม่ต้องรีบครับ Battlefield นี่ครับ ผมก็ขอ cast แค่นี้นะครับผม เดี๋ยว ขอบู๊อีกรอบครับ สวัสดีครับ